เข้าปุ๊บบวกปั๊บเลย RR 2 เท่ากว่าแล้ว สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเทรดให้ดูนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ ที่ผมจะมาทำการเทรดให้ดูนะครับ ด้วยระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองของครูแบงค์ซึ่งวันนี้นะฮะวันจันทร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เจอคู่สวยๆนะฮะก็คือคู่ EUR CAD นะครับ สวยอย่างไรมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะฮะราคาเนี่ยอยู่เหนือเมฆนะครับผม ระบบเทรดอิชิมุกุนะครับอยู่เหนือเมฆเน้น buy อยู่ต่ำกว่าเมฆเน้น sell อยู่ในเมฆไม่เล่นนะครับถ้าราคาอยู่เหนือเมฆ buy ได้อย่างเดียวนะครับอย่า sell สวนนะฮะ buy ได้อย่างเดียว ถ้าอยู่ต่ำกว่าเมฆก็ sell ได้อย่างเดียวอย่า buy สวนนะครับอย่าสวนเทรนด์ให้เทรดตามเทรนด์นะครับส่วนถ้ามันอยู่ในเมฆก็ไม่เทรดแสดงว่ามันคือตลาด sideway นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ EUR CAD นั้นราคาอยู่เหนือเมฆอยู่เหนือเมฆเราก็ต้องเน้น buy นะครับผมจาก time frame H1 เนาะเน้น buy ดู time frame อื่นกันบ้างนะครับ H4 ว่าอย่างไรนะครับ H4 ตอนนี้ก็ราคาอยู่เหนือเมฆด้วยเช่นกันนะแสดงว่าโอเค confirm ซึ่งกันและกันนะครับ H4 กับ H1 confirm ติดแนวรับติดแนวต้านหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะฮะตีแนวรับแนวต้านเล็กน้อยนะครับ เหมือนว่ามันจะ sideway นะครับผมก็เลยตีแนวรับแนวต้านเล็กน้อย ประมาณนี้โอเค ทะลุแนวต้านมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะทะลุแนวต้านมาได้แล้วกลายเป็นแนวรับแล้ว แสดงว่ามีแนวโน้มสูงมากที่ราคาจะขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าออเดอร์ buy คู่ EUR CAD นะมาเข้าออเดอร์กันเลยครับผม กดที่ new order นะครับแล้วก็กด order buy นะครับ กดไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้า order buy เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคู่ EUR CAD ทีนี้เมื่อเข้า order แล้วก็คลิกซ้ายลากจุด stop loss ลงมาไว้ที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ไว้ที่ระยะนี้นะฮะ ปั๊บมาดูกัน ตรงนี้นะครับกรณีที่ผิดทางนะครับที่ระยะติดลบ 546 จุดเนี่ยผมจะเสียเงิน 120.98 เหรียญนะครับเป็นความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้นะครับตีคร่าวๆว่าประมาณ 10% ของพอร์ต เพราะฉะนั้นในกรณีที่ผิดทางแล้วผมโดน cut loss เสีย 120 ผมก็ยังมีเงินเหลือที่จะเอาไปเทรดคู่อื่นต่อนะครับเทรดแบบนี้ก็จะเป็นการมา money management นะครับผมจะทำให้ไม่มีทางล้างพอร์ตได้เด็ดขาดนะครับโอเค สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าในกรณีที่เราเทรดเนี่ยเราจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับอย่างกรณีนี้นะฮะ EUR CAD 120 เหรียญนะครับจบตอบได้ปุ๊บ 120 นะฮะแบบนี้จะไม่เครียดเลยแล้วก็จะสามารถปิดคอมแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้อย่างสบายใจนะครับทีนี้ผมก็จะปล่อยออเดอร์นี้ run trend ต่อไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มเนี่ยผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ครับว่าผมจะ run trend ติดหรือเปล่าก็คอยติดตามกันนะครับ สถานการณ์วันนี้นะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ EUR CAD นะครับตอนนี้นะฮะราคานะครับผมพุ่งเป็นบั้งไฟไปเลยครับ พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับจากเมื่อวานที่เราเข้าออเดอร์ที่บริเวณนี้นะครับเข้าปุ๊บบวกปั๊บเลยนะครับตอนนี้นะฮะถ้าวัด RR นะครับจากจุดเข้ามาถึงจุด stop loss ประมาณ 500 จุดใช่ไหมตอนนี้ทำกำไรไปได้แล้ว 1,200 จุดนะครับ RR 2 เท่ากว่าแล้วนะครับผม RR 2 เท่ากว่าแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้ว ทีนี้ผมก็จะทำการแบ่งปิดออเดอร์นะครับผม แบ่งปิดออเดอร์นะครับมาคลิกที่ตรงนี้เลย ดับเบิลคลิกไป ตอนนี้นะครับผมเข้าออเดอร์ไปที่ 0.30 ทีนี้นะครับผมมองว่าเทรนด์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปไกลพอสมควรแล้วนะครับราคามันพุ่งแรงจัดๆเลย ทีนี้ผมก็จะทำการแบ่งปิดออเดอร์นะครับโดยครั้งนี้ผมอาจจะทำการปิดออเดอร์สักประมาณ 80% นะครับเราเข้าออเดอร์ไปที่ 0.30 หลอตนะครับทีนี้ผมก็จะแบ่งปิดไป 0.25 หลอตนะครับผมปิดไปเกือบ 100% เลยประมาณ 80-90% นะครับกด close เลยนะฮะ ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เงินก็เข้ามาในพอร์ตของผมเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันว่าได้เงินเท่าไหร่นะฮะ ดูตรงนี้นะครับ โอเค นะครับจากตรงนี้นะครับคู่ EUR CAD นะครับเราได้เงินมาแล้วนะครับที่231 เหรียญนะครับจากเมื่อกี้นะครับปิดออเดอร์ไป 0.25 หลอตนะครับได้เงินมา 231.01 เหรียญนะครับเสียค่า swap เล็กน้อยนะครับแค่ลบ 1.63 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับยังเหลือออเดอร์อีก 0.05 หลอตนะครับในการ run trend ต่อไปนะครับผม ได้เงินมาแล้วนะครับ231 เหรียญนะครับผมโอ้ จากความเสี่ยงนะครับที่ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับได้มา200กว่าเหรียญก็ RR 2 เท่าแล้วนะครับถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวทีนี้ออเดอร์ที่เหลือผมก็จะทำการ run trend ต่อไปนะครับโดยผมจะเลื่อนจุด stop loss นะครับขึ้นไป นะเลื่อนจุด stop loss ขึ้นไปก็บริเวณนี้ก็แล้วกันนะครับ ปั๊บนะครับใต้เส้นน้ำเงินนะครับทีนี้ถ้าราคาลงมาอย่างรุนแรงแล้วมาโดนที่จุด stop loss ตรงนี้นะครับผมก็จะได้เงินอีกนะไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ ตรงนี้ครับผมก็จะได้เงินอีก 19.08 เหรียญนะครับที่ระยะ pip เนี่ย520 จุดนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะแบบนี้คุ้มไหมฮะในการเทรด run trend นะครับด้วยระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองนะฮะเสี่ยงน้อยแต่ได้กำไรเยอะนะครับสาย run trend สายปลอดภัยมาทางนี้เลยนะครับออเดอร์ที่เหลือผมก็จะ run trend ต่อไปนะครับตอนนี้ก็ทำกำไรไปได้แล้วอยู่ที่46 เหรียญนะครับโดยประมาณเนาะโอเคออเดอร์ที่เหลือก็จะ run trend ต่อไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับหรือตอนที่ราคามันมาโดนจุด stop loss เรียบร้อยแล้วผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับว่าเทรนด์เนี่ยมันจะขึ้นต่อไปได้ไหมหรือว่ามันจะย่อนะครับก็คอยติดตามกันวันพรุ่งนี้ครับผม ต่อจากเมื่อวานนะครับวันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับกับคู่ EUR CAD นะครับวันนี้นะฮะราคาเนี่ยพุ่งขึ้นต่อเนื่องไปจากเมื่อวานนะครับจากที่เราปิดออเดอร์ไปแล้วราคายังพุ่งขึ้นต่อไปได้อีกนะครับแล้วก็เมื่อตอนกลางคืนดึกๆก็ราคาก็มีการย่อลงมานะครับตอนนี้ทำกำไรไปได้แล้วอยู่ที่47เหรียญนะครับกับหลอตที่เรายังเหลืออยู่เมื่อวานนะครับในการ run trend ต่อไปนะทีนี้ผมก็จะปิดออเดอร์ตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าวันนี้นะฮะผมไปดูข่าวมาแล้วก็ปรากฏว่าเจอข่าว CAD นะครับที่ค่อนข้างแรงนะครับผมจะไม่ชนข่าวเนาะก็ข่าวก็ประมาณทุ่ม2ทุ่มนะครับซึ่งมันจะก่อนหน้าที่เราจะอัปเดตใช่ไหมผมก็เลยจะทำการปิดออเดอร์ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือตอนประมาณเที่ยง 40 นาทีหลายคนนะครับมีคนถามนะก็คือว่าในการเข้าออเดอร์เนี่ยควรจะเข้าช่วงไหนนะครับถ้าเป็นผมนะวันจันทร์เนี่ยผมจะเข้าช่วงประมาณดึกๆหน่อยประมาณสัก2ทุ่มเนี่ยกำลังโอเคส่วนถ้าหลังวันจันทร์ไปแล้วเนี่ยจะสามารถเข้าออเดอร์ตอนไหนก็ได้นะครับที่มันตรงระบบเนาะเพราะอะไรครับเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยมันจะมีข่าวช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมที่มันเกิด gap เกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นนะฮะให้มันผันผวนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปเทรดช่วงดึกหลักการของผมก็คือแบบนั้นนะครับส่วนหลังวันจันทร์ไปแล้วเนี่ยจะเทรดตอนไหนก็ได้นะครับแล้วก็จะออกตอนไหนก็ได้ที่มันตรงระบบในการเข้าและตรงระบบในการออกนะครับซึ่งคู่ EUR CAD นะครับผมจะไม่ชนข่าวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะพอใจกำไรแล้วก็คาดว่าตรงนี้ก็3เท่าเลยนะครับเกือบ3เท่าเลยนะครับ RR ก็ถือว่าพอใจแล้วก็จะมาปิดออเดอร์แล้วนะครับผมโอเคปิดไปนะครับ ตรงนี้นะฮะเปิดมาก่อนนะ โอเค EUR CAD นะครับ 0.05 หลอตนะโดน swap ไปเล็กน้อยนะครับที่เหลือ 47.68 เหรียญนะกดปิดไป ปั๊บนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับปิดออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะไปดูกำไรทั้งหมดกันครับว่าได้เท่าไหร่จากคู่ EUR CAD นะครับทำกำไรไปได้ทั้งหมดนะครับ 276.92 เหรียญนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพอใจพอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ RR นี่เกือบ3เท่าเลยปิดออเดอร์เมื่อวานที่ 231.01 นะครับปิดวันนี้อีก 48.20 หักค่า swap เรียบร้อยนะครับผมได้มา200กว่าเหรียญก็ถือว่าโอเคใช้เวลาในการถือออเดอร์นี้ก็ประมาณเกือบ3วันก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับกับออเดอร์ EUR CAD นี้ทีนี้นะฮะผมก็จะไปเทรดคู่อื่นแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเราจบคู่นี้แล้วนะครับใน week นี้ไม่จำเป็นต้องเทรดทีละคู่ก็ไปเทรดคู่อื่นก็ได้นะครับแต่ผมจะเทรดหลังข่าวนะผมจะไม่ชนข่าวเนาะให้มันผันผวนอะไรให้เรียบร้อยก่อนค่อยเข้าไปเทรดนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะนี่ก็คือวิธีการเทรดของผมนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจจะมาเรียนเทรดอิชิโมกุกับผมนะครับผมสอนตัวต่อตัวนะเป็น VIP Tutor นะครับจะสอนลึกซึ้งมากกว่า YouTube แน่นอนนะครับใน YouTube ที่ผมลงคลิปไปทั้งหมดเป็นเนื้อหาอยู่ที่ 30-40% นะครับแก่นจริงๆของมันยังมีอีกเพียบเลยนะถ้าใครสนใจเรียนก็คลิกที่ลิงก์ Line แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าอิชิโมกุจริงๆมันต้องดูอะไรบ้างนะครับมันต้องดูยังไง RSI มันต้องดูไงมี indicator อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก็มาคุยกันในคอร์ส VIP Tutor นะครับสอนเทรดตัวต่อตัวออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับเรียน 2 วันนะครับวันแรกเราก็มาคุยกันว่าโอเคมันจะเทรดยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับวันที่ 2 เราก็มาวิเคราะห์กราฟด้วยกัน เดือนนึงเนี่ยผมจะรับได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่าผมเน้นคุณภาพนะไม่เน้นปริมาณนะครับ1คนก็ใช้เวลา 2 วันในการสอนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นต้นเดือนก็ให้รีบลงสมัครเลยนะครับถ้าปลายเดือนแล้วก็อาจจะเต็มแล้วก็ได้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับคอร์ส VIP Tutor นะแล้วก็ผมไม่ได้สอนตัวต่อตัวอย่างเดียวนะครับผมแถมคอร์สออนไลน์ให้ด้วยทั้งคอร์ส basic แล้วก็คอร์ส Advanced นะครับผมให้ฟรีไปเลยนะครับรายละเอียดก็ติดต่อมาใน Line แอดได้เลยนะครับขอเบอร์แล้วมาคุยกันนะก็ฝากไว้นะครับกับใครที่สนใจเรียนเทรดอิชิโมกุนะระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองแบบ Advanced นะครับก็จัดมาได้เลยนะครับผมโอเคถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดและติดตามเพจครูแบงค์สอนเทรดนะครับผมจะออกมาวิเคราะห์กราฟนะครับออกมาไลฟ์ตอน 20:48 น.นะครับด้วยระบบเทรดอิชิโมกุนะครับว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรทุกวันอาทิตย์นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ